อันดับที่ 7 Lee Enfield 42A1 เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงแบบ Bolt Action บรรจุกระสุนนาโต้ขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตร โดยอดีตถูกใช้โดยกองทัพอังกฤษ และนาวิกโยธินและกองทัพอากาศ L42A1 เข้าประจำการในปี 1970 และถูกแทนที่โดย Accuracy International AW ในชื่อ L96A1 ในปี 1985 ถูกนำไปใช้ในการปราบกบฏโดฟาร์มในโอมาน สงครามฟอล์กแลนด์ และสงครามอ่าวไทย L42A1 เป็นปืนรุ่นสุดท้ายในกลุ่มปืนไรเฟิล Bolt Action แนวยาวที่ใช้ระบบล็อกด้านหลัง ซึ่งออกแบบโดยเจมส์ ปารีสลี ไว้สำหรับกองทัพอังกฤษ และเป็นสไนเปอร์ที่ยิงได้ทีละนัด ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ใช้สไนเปอร์ที่ชำนาญแล้ว ขณะยิงจะมีเสียงดังมาก ทำให้ฝ่ายศัตรูสามารถจับทิศทางได้ และค่อนข้างยากลำบากมาก ต้องเปลี่ยนกระสุนเพื่อยิงนัดที่ 2 ทำให้เสียเวลา